โอ้นั่นเมดิสันนี่ Yes มันยังตั้งอยู่ เธอไม่รู้เลยว่าฉันอยู่ตรงเนี้ย คิดแผนออกแล้ว หินนี่น่ารักจัง แอบไปเงียบๆบลู ไม่ แว่นกันแดดฉัน เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวหยิบให้ เกือบแล้ว เดี๋ยวนะ เธอเห็นนี่ไหม เอามือถือเธอมานี่ มันต้องดูดีมากแน่ นั่นแหละโพสท่า คิดว่าไง ว้าว สร้างสรรค์สุดๆ ดูโน่นสิ เธอคิดเหมือนฉันไหม ดูสิ เวทมนต์ของฉันจะทำให้ลูกบอลขยับ ว้าว เธอทำได้ไงอะลองสิ ฉันอยากใช้เวทมนต์ได้เหมือนกัน ไม่เห็นขยับเลย ฉันว่ามันพังแล้วล่ะ ฉันจะบอกความลับให้ ลองนี่สิ เอาละนะ มันขยับแล้ว เธอทำอยู่หรือเปล่า โอ้ไม่นะ ระวัง หลบ ว้าว เกือบไปแล้ว ตอนนี้ฉันเล่นมันไม่ได้แล้ว ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะ อย่าหงุดหงิดไปเลย ฉันจัดการได้ ตัดแบ่งกระดาษแบบนี้ พับให้เป็นกล่อง ติดเทปให้มันติดเข้าด้วยกัน ทำอีกกล่องแล้วติดเทป ต่อกล่องเข้าด้วยกันแล้วก็ติดเทปอีกด้านหนึ่ง สร้างบานพับ ทำขั้นตอนนี้ซ้ำอีก3ครั้ง โดยใช้กระดาษสีต่างกัน เรียงกล่องเป็นสี่เหลี่ยมยาว และเพิ่มเติมเทปเข้าด้วยกัน พับกล่องขึ้น และติดเทปอีกด้าน ทำแบบนี้ให้รอบทุกด้าน เมื่อเสร็จแล้วตกแต่งกล่องด้วยสติกเกอร์อีโมจิต่างๆ เลือกอันที่คุณชอบนะ คุณจะมีอีโมจิที่แตกต่างกันทุกครั้งที่คุณพลิกหรือพับกล่อง ดูนี่สิ ฉันไม่แน่ใจ อะไรน่ะ ที่จริงมันก็สนุกอยู่นะ เยี่ยมไปเลย เธอทำเองเหรอ ใช่ ว้าว อ๋อ หอ เวทมนต์อะไรกันน่ะ สื่อเรื่องนี้สนุกมากเลยอ่ะ ไม่ที่สารดูนี่สิ ฉันได้ไลค์เพียบเลย น่าประทับใจมาก เฮ้ย อิจฉาชะมัด เดี๋ยวจะได้เห็นดี เธอไปไหนอ่ะ นี่ เป็นอะไรไปอีกอ่ะ ฉันรู้สึกงี่เง่า แต่มันต้องพีคสุดๆแน่ ว้าว เธอทำอะไรอ่ะ ดูท่านี้ซะก่อน เกินเหตุมาก ต้องให้ได้ไลค์เยอะๆ มันต้องได้ผลใช่ไหมล่ะ หยุดเถอะ ยอมรับมาว่าเธอประทับใจ ขอดูได้ไหม อ๋อ มันเป็นไวรัลเลยล่ะ ตอนนี้อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันต้องดู หยุดนะ โอ้ย ฮะ อาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ ไหนดูหน่อยว่าได้กี่ไลค์ 0เหรอ ถามจริง เธอทำอะไรอ่ะ เอาคืนมา ฉันอยากได้ยอดวิวอ่ะ แต่ยังไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว ต้องใช้ iPad กับแก้ว แล้วก็เปิดคลิปดอกไม้ไฟ และถ่ายผ่านแก้ว น่าจะได้ละ ดูนี่สิ ว้าว นี่แหละไวรัล มาถ่ายคลิปด้วยกันดีกว่า แบบนี้สนุกกว่าเยอะเลย เอ้ย วันนี้น่าเบื่อจัง บางทีฉันอาจจะหนีความจริงได้สักพัก เฮ้ย ที่นี่เจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันรวยแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เลย ผนังพวกนั้นฝุ่นจับเลยนะ นี่ค่อยยังชั่ว ต้องทำความสะอาดอะไรอีกไหม การล้างจานนี่เหมือนการทำสมาธิเลยนะ ก็ต้องมีคนทำนะ เยี่ยม จะหยุดทำไมเลยเนอะ แหม พวกแกหิวน้ำสินะ พอแล้ว ว้าว นี่สำหรับฉันเหรอ ฉันจะพยายามไม่ใช้ให้หมดทีเดียวนะ แย่ชะมัด Yes ฉันชนะแน่ๆ ต้องใช้ท่าไม้ตาย เกือบแล้ว ใกล้แล้ว อินเทอร์เน็ตช้างั้นเหรอ ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยอ่ะ ฉันน่าจะแก้ได้นะ ไหนดูซิ มีใครอยู่ไหม สายเข้า โอ้ ใช่ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณซ่อมเน็ตให้ฉันได้ไหม ได้สิ เอาเลยนะ กลับมาแล้ว ได้เวลาเล่นต่อแล้ว ฮัลโหล ฉันยังอยู่ในสายนะ Yes ฉันชนะเสมอแหละ มาเล่นกันเลย เย่ อะไรนะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ สงสัยคงต้องรอแล้วมั้ง ยังช้าอยู่ โอ้ กี่โมงแล้วเนี่ย 2% เหรอ วู้ฮู้ โหยมัวนี่นา ดูสิว่าฉันมีอะไรอยากลองไหมเยี่ยมมากเลยอะ ฉันชอบอันสีฟ้า ฉันเลือกแกเข้าไปเลย ฉันจะปิดฝา นี่คือส่วนที่สนุกบีบมันไงล่ะ โอ้รู้สึกดีจังมันต้องเข้าไปอยู่ในเมฆด้วยฉันจะบีบมันเข้าไป และตอนนี้ก็รอฉันจะแต่งหน้ารอน่าจะได้แล้ว น่าตื่นเต้นจังโอ้ยน่ารักจังนี่ก็น่ารัก น่ารักเกินไปแล้ว ฉันทำงี้ได้ทั้งวันเลย งำงำ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ ยิ้มหน่อยปล่อยนะนั่นของฉันอุ๊ปส์ สับปะรด มันมาจากไหนเนี่ย ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว เอากระดาษลังมาแล้วตัดให้ได้รูปร่างแบบนี้ใช้ที่หนีบผมหนีบโฟมทรงสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กวางโฟมลงบนแม่แบบวงกลมแล้วดันลูกแก้วเข้าไปกดโฟมให้บุ๋มลงไป Perfect ทำซ้ำจนกว่าคุณจะเติมรูในกระดาษลังหมดตอนนี้ก็ทากาวแบบกินได้บนกระดาษลังทำไปเรื่อยๆรอบขอบกับโฟม ให้โฟมอยู่ข้างบนแล้วกดให้ติดกัน กลับกระดาษลังอีกด้านแล้วกดโฟมอีกอันบนนั้น ค่อยๆกดให้ฟองโฟมอยู่เหนือรูปพวกนี้จากนั้นใช้โฟมเส้นเล็กๆเพื่อสร้างเส้นขอบแปะรอบแผ่นกระดาษลังวางโฟมเส้นเล็กในแนวนอน ตัดโฟมสีเขียวให้ดูเหมือนในสับปะรด Pop It สับปะรดเขตร้อนมันเล่นได้ล่ะ รู้สึกดีชะมัดนี่ลองดูสิ อย่าเพิ่ง นี่ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยตอนนี้ได้แล้ว เราได้เจ้านี่ฉันหมายถึงสับปะรดน่ะ โอ้ยอวตารนี่น่าเบื่อชะมัด ชุดพวกนี้ก็ไม่สวยเลย อยู่ไหนนะ นี่ไง ฮัลโหลมาทำงานของคุณหน่อยสิคะ ปัญหาเรื่องแฟชั่นเหรอ อี โอเคเอามานี่ ตอนนี้เราก็เริ่มทำงานได้แล้วเริ่มด้วยเครื่องประดับ ให้หยุดจับผมฉันได้แล้วทำให้อวตารของฉันต่างหากฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่กันแน่ เอ้ยเงียบปากหน่อยได้ไหม ขี้หงุดหงิดจังเลยเห็นไหมช่วยเธอสิ ไหนดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง น่าจะได้นะ นี่แหละเลิศ มันเยอะไปหรือเปล่า เธอน่าจะต้องมีอาวุธที่เข้ากันนะ ยังไม่ครบ รู้แล้ว yes อันนี้ perfect สวยมาก เธออยากเล่น เข้าใจแล้ว เธออยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่เอง นี่สำหรับเธอ เอามาทำไม ฉันไม่อยากได้นะ ฉันเอาของฉันมาเองอะ โอเค ถ่ายมุมสวยฉันด้วยล่ะ แสงโอเคไหม โอเคเลย ยกน้ำหนักสักหน่อยดีกว่า รู้สึกได้เบิร์น ดูดีเลย แค่นี้ก็พอ ตอนนี้ก็แกนกลาง พร้อมไหม นี่มันงานหนักเลยนะ ท่านี้น่ารัก ได้แล้ว โอเค พอละ ชักจะเยอะไปละ เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่โทรศัพท์เธอ แบบนี้เนี่ยนะ ฉันทุเรศมาก เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย เอ้ย ห้องนี้รกชะมัดเลย ต้องทำความสะอาด ฉันพร้อมแล้ว นี่ไม่ใช่ที่ของกางเกง โอ้ยขี้เกียจจัง แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ถ้าฉันพาดกางเกงเหนือประตู แล้วปิดประตูแบบนี้ แล้วใส่ด้ามไม้กวาดในหูเข็มขัด ฉันก็โหนบาร์ได้แล้ว เหนื่อยแค่แป๊บเดียว ว้าว เยี่ยมไปเลย ดูกล้ามฉันสิ ฉันมันบ้าออกกำลังกาย วางเก้าอี้2ตัวแบบนี้ ท่านี้ยากขึ้นมากเลย ว้าว ฉันน่าจะใช้ผ้านี้ได้นะ ท่าบริหารขา เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันต้องปวดแน่ๆ ตอนนี้พื้นก็สะอาดแล้ว เป็นการออกกำลังที่ดีมากเลย น่าเบื่อจัง ไม่มีแม้แต่มีมดีๆด้วยซ้ำ ว้าว คุณพระช่วย ดีลเด็ดจริงๆ เฮ้ย ดูแหวนนี่สิ เฮ้ย ดูนี่ ดูแหวนนี่สิ ไม่คิดว่ามันดูเหมาะกับฉันเหรอ โอ้ โอเค ขอดูก่อนว่ามีเท่าไหร่ ฮ่า ไม่เท่าไหร่ แค่นี้เหรอ ดอลลาร์เดียวเนี่ยนะ ก็ได้ สงสัยฉันคงได้แค่กลับไปเลื่อนหน้าฟีด ว้าวกัมมี่นี่ดูเหมือนแหวนเลย รู้อะไรไหมนี่คือโอกาสของฉัน เฮ้ยฉันมีแหวนให้เธอเหมาะกับมันน่ะ โอ้พระเจ้าขอบคุณนะ ว้าวพอดีเป๊ะเลย โอ้นี่ทำให้ฉันได้ไอเดียดีๆล่ะ ตอนนี้มีแหวนเยอะเลย ดีมากดูเหมาะกับเธอนะ อวตารนี่ยังขาดอะไรไปนะฉันไม่มีตัวเลือกมากนัก มันดูเหนื่อยมากเลยฉันต้องไปพักอ่ะ เฮ้ยฮัลโหล คุณมานี่สิ ฉันเหรอ นี่คือที่ผมกำลังพยายามทำอยู่เขาแค่ต้องให้ช่วยนิดหน่อยคุณชอบลุคนี้ไหม โอเคตะหลิวก็ดีนะว่าไหม หรือว่าไม่ แล้วกระทะนี่น่ะ มันแข็งแกร่งนะ ใช่เสร็จแล้วคุณช่วยผมได้เยอะเลย ได้เวลาไปแล้วไปจัดการเขาเลย เร็วเข้าเกือบจัดการเขาได้แล้ว คุณผู้หญิงอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้ขอบใจเสิร์ฟบนโต๊ะเลยจ้ะ ทานให้อร่อยนะครับ ฉันชอบคาเวียร์มากเลย ปริมาณพอเหมาะ โอ้เกือบลืมแน่ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยถ่ายให้ได้มุมเหมาะๆล่ะ ใช่ดีมากถ้าให้ฉันพูดเองอะนะ มาดูซิว่าควรโพสต์รูปไหนดี ทุกคนจะชอบรูปนี้แน่ แล้วล่ะ ทีนี้หนังสืออยู่ไหนนะ อ่า ฉันต้องใช้มันเยอะเลยล่ะ ขาดอะไรอีกนะ ปากกาฉันอยู่ไหนเนี่ย สาบานได้ว่าวางไว้แถวนี้นี่นา โอ้พระเจ้าเอาคืนมานะเจ้าหนูโง่ ฉันต้องใช้มันนะรู้ไหม ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ยกระป๋องขนมเก่าๆนี่ ฉันใช้มันได้ ทากาวร้อนตามแนวยาวแบบนี้ จากนั้นก็ทาแบบซิกแซก ทีนี้ก็กลับหัวกระป๋อง แล้วทากาวไปตามขอบก้นกระป๋อง อย่าลืมตรงกลางนะ ลายกากบาทก็สวยดีนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็กลับด้านมัน แล้วเอากระป๋องออก ปิดตรงหัวและท้าย แล้วติดซิปเข้าไป กล่องดินสอใหม่ไงล่ะ ว้าว ฉันเองก็ประดิษฐ์เก่งเหมือนกันนะ ไปดีกว่าเดี๋ยวสาย เอาล่ะ ขนมปังเนยยังไงก็ไม่มีพลาด ว้าว นั่นคาเวียร์เหรอ โอ้ ดูน่าอร่อยจัง โหย ขนมปังฉันหมดอร่อยไปเลย อยากมีวิธีทำให้มันดูพิเศษจัง ฮะ ฉันว่าซอสมะเขือเทศน่าจะใช้ได้ เอาล่ะ ได้เวลาลองแล้ว ฉันจะทำจุดเล็กๆให้เหมือนคาเวียร์ และเสร็จแล้ว ว้าว มันดูเหมือนคาเวียร์ของจริงเลย ได้เวลาถ่ายลง IG แล้ว ฉันนี่มันอัจฉริยะ <laughs> คนจะคิดว่าฉันรวยหรือเปล่านะ ไม่เลว เอาล่ะ ได้เวลากินแล้ว โอ้ย ทำให้มันไม่อร่อยซะแล้วอะ เอาเหอะ ไม่มีอย่างอื่นให้กินแล้วล่ะ โอ้ย ร้อนอย่างกับ100 องศาเลยปะเนี่ย เจ้านี้คงช่วยอะไรไม่ได้แน่ๆ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะนะ ฮะ ดวงอาทิตย์ไปไหนแล้วอะ โอ้ไม่ ฝนตกเหรออ๋อต้องหาที่หลบก่อน ยังจะเปียกอยู่ไหมนะ โอ้ยเหม็นจังเลยอะลงไปไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ฟ้าร้องและฟ้าผ่า ออกไปนะเจ้าขยะ เดี๋ยวก่อนนะ ทางแก้ก็อยู่ใกล้ๆตัวแค่นี้เอง ในนี้ไม่เปียกแถมยังมองเห็นได้ด้วย ฝนตกผ่านหน้าฉันไปเลยล่ะ โอเค คนต่อไป สวัสดีค่ะ ยิ้มหน่อยได้ไหม เยี่ยมขอบใจ ชีส อีไม่เคยหาหมอฟันเลยเหรอ ฮะ โอ้ ดูแย่มากเลยสินะ ไม่เอาน่าออกไปสิ โอ้ยฉันควรทำไงกับสถานการณ์นี้ดี น่าอายที่สุด เฮ้ยนึกอะไรออกแล้วตัดกระดาษไขเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นบีบยาสีฟันลงไปตรงกลาง ดูดีเลยล่ะทีนี้ก็โรยเบกกิ้งโซดาด้านบน เสร็จแล้วใช้นิ้วปาดไปให้ทั่ว เสร็จแล้วแค่ติดมันเข้าไปที่ฟันของคุณ ทีนี้ก็รอ เมื่อผ่านไป20 นาทีก็เอามันออก ดูฟันขาวๆของฉันสิ แจ่มไปเลย ยิ้มสวยๆกว้างๆเลยโอเค ดูสิ โอ้ใช่ดูทรงผมนี่สิมันต้องเหมาะกับฉันแน่เลย สวัสดีครับได้เวลาเปลี่ยนทรงผมแล้วใช่ไหมครับ โอ้ว้าวทรงนี้จะทำให้คุณดูน่าหลงไหลแน่ๆไม่มีปัญหาเลย ผมจะทำให้คุณเปล่งประกาย ให้สมกับคนสวยอย่างคุณ การยืดผมเนี่ยจะทำให้ดูต่างไปเลยล่ะแล้วก็ลืมเรื่องทำสีไปไม่ได้เลย ใช่เรียบร้อยแล้ว ผลงานชิ้นเอก โอ้โหคุณช่างเป็นช่างทำผมที่ดีที่สุดจริงๆ ส่งกระจกมาให้หน่อยค่ะจะได้ดูผลงาน ใช่เนี่ยเหมาะมาก โอ้ยนั่นกระเป๋าใหม่ของเอวาเหรออยากมีเงินซื้อบ้างจัง แต่แขนฉันนี่แหละฟรี ใกล้แล้ว อุ้ยไม่นะ เฮ้ย ฮอทดอกฉันเสื้อเชิ้ตใหม่เอี่ยมอ่องของฉัน ขอโทษนะ ก็มันเลอะไปแล้วอะนะ พวกนั้นหนังสือเรียนของเธอเหรอ นี่ฉันว่าฉันช่วยเธอได้นะ หยิบเสื้อเชิ้ตมาแล้วตัดให้โค้งแบบนี้กรรไกรตัดผ้าเนี่ยแหละดีที่สุด perfect ที่ต้องใช้คือส่วนล่างตัดตรงมุมปลายเสื้อทั้งสองติดเข็มกลัดไว้กับเชือกที่ยืดได้ จากนั้นดันเข้าไปในรอยต่อจนสุดใช้นิ้วของคุณดันมันเข้าไป พอดันเข้าไปจนสุดแล้วมัดปลายเชือกให้เป็นปมใหญ่ๆ พับตรงส่วนบนลงมาวางเชือกลงไปแล้วเย็บปิดมัน ทีนี้ก็จะได้เป้สะพายหลังหูรูดแล้ว เธอชอบมันไหม ว้าวมาใส่ของกันเถอะ ใส่ได้เยอะเลย และที่ดีที่สุดคือมันไม่แพงไงล่ะ ดูเป็นยังไงบ้าง ฉันติดหนี้เธอนะ <laughs> แล้วเจอกัน รองเท้าเธออะ โอ้เกือบลืมไปเลย ขอบคุณที่เตือนนะ นี่มัน วันเกิดเอวานี่ลืมซะสนิทเลย ฉันว่าฉันมีของขวัญอยู่นะ โอ้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ นี่เหรอไม่ใช่ลูกบอลชายหาดไหมไม่เอา พลาสติกกันกระแทกใช่เลยเจ้าเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยล่ะทีนี้ฉันจะทำอะไรจากมันดีนะ เออเย่ ตัดมันให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆจากนั้นใช้สีทาตรงขอบด้านบน พยายามทำให้เป็นเส้นตรงที่สุด ทีนี้ก็ทาสีอื่นแบบเดียวกัน มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ นั่นเอวาหรือเปล่า เฮ้ย Happy Birthday ฉันเอาของพิเศษมาให้เธอด้วยล่ะ <gasps> ขอบคุณนะนี่มันสนุกมากเลย ฉันมีอะไรเล่นเป็นชั่วโมงเลยดีใจจังเลยที่เธอชอบมัน ฉันรักเพื่อนของฉันจังนี่เป็นของรักของฉันเลย โอ้ทุกคนไปยังนะ โต๊ะนี้เหมาะกับคนเดียวเลย โอ้มาแล้วเหรอ เมนูครับคุณลูกค้า มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลย แต่ราคาเนี่ยสิ ฉันมีเงินเท่าไหร่นะ ไม่เอาน่าคุณ รู้เลยไหมอันนี้แหละเยี่ยม ข้าวโอ๊ตค่ะอ่าฮะโอเค เอ้ยฉันคิดถึงที่แบบนี้จัง ฮะนั่นแอนนี่เหรอ เธอดูดีจังเลยอ่ะ ไงเธอดีใจที่ได้เจอนะมีอะไรจะเมาเพียบเลยล่ะเธอต้องไม่เชื่อแน่ๆดูผ้าคีริ้วที่เธอใส่สิ แล้วก็ผมที่ดูกระเซาะกระเซิงนั่น เธอเป็นใครอ่ะ ฮะฉันเองเคทไงตลกจังเธอ เราเป็นเพื่อนกันไงเธอกับฉัน โอ้นั่นใช้ Photoshop เหรอเอาหน้าขนลุกชะมัด แอนนี่เดี๋ยว อะไรของเธอเนี่ย เป็นคืนที่แย่ที่สุดเลย ข้าวโอ๊ตมาแล้วครับคุณ ทานให้อร่อยนะครับ ดูไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วถั่วกับเบอร์รี่อ่ะ หลอกลวงกันนี่ โอ้ย ก็ได้ อยากได้เพิ่มใช่ไหม นี่ไง พอใจหรือยัง ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ยแต่ยังไงก็ต้องกินน่ะนะ ไม่เหมือนในเมนูเลยด้วยซ้ำ โอ้ยแถมรสชาติก็ห่วยแตกอีก เดี๋ยวแต่ฉันแก้ไขได้นี่ ถ้าฉันหลอกสมองตัวเอง ฉันจะทำให้มันมีรสชาติเหมือนเบอร์เกอร์อร่อยๆ ชีสอุ่นๆ ยืดๆ และไส้เบอร์เกอร์ชุ่มฉ่ำ โอ้ได้รสชาติเลยนะเนี่ย อู้ของโปรดฉัน เยี่ยม ซอสมารินาร่านี่นา เป็นดินเนอร์ที่เยี่ยมเลย เป็นไงบ้างเพื่อนสาว เธอเป็น ไม่นะ โอ้เปลี่ยนกันหน่อย ทำไมสิวขึ้นแบบเนี้ย ฉันดูเหมือนสัตว์ประหลาดน่าเกลียดเลยอะ พ่อบ้าน ฉันมีปัญหาเรื่องสิว โอ้แม่ความช่วยเหลือกำลังมาแล้วครับ เราจะปกปิดรอยเดี๋ยวนี้ละ ประกายสักเล็กน้อยจัดการได้ทุกอย่าง ปิดได้สนิทเลยเห็นไหม <gasps> จริงๆมันดูสวยมากเลยนะ ขอบใจนะ และตอนนี้ค่าบริการของคุณค่ะ ว้าว วันนี้วันดีจริงๆ เดี๋ยว แล้วฉันน่ะ ฉันก็สิวขึ้นเหมือนกันน่ะ ขอร้องล่ะ ฉันมีกล้วยสุกอยู่ผลหนึ่ง โอ้ย ไหนดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง เธอแค่ต้องปิดมันแค่นั้น และนี่ก็ช่วยได้แน่ เอาล่ะ ไปแล้วนะ โอ้ย มีเงินนี่ดีจริงๆ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ได้เวลาสำหรับวันดีๆอีกวัน เฮ้ย คุณพ่อบ้าน <gasps> ทั้งหมดนี้สำหรับฉันเหรอ ของใหม่ทั้งหมดเลยด้วยอ่ะ ส่งตรงจากรันเวย์ วันนี้อยากใส่สีแดงไหมครับ งานฝีมือคุณภาพ เอาสิ perfect กระโปรงสีเหลืองตัวนี้ดูดีมาก อู้ตัวนั้น ตัวนี้ด้วยเหรอ ถ้าคุณอยากได้อะนะ อีกตัว แล้วก็ตัวนั้นด้วย นี่ครับ ใช่ เอามาทั้งหมดเลย ในเนี้ยฝนตกเป็นแฟชั่น นายไม่คิดว่ามันเยอะไปหรอกใช่ไหม ทุกคนต้องอิจฉาแน่ๆ โอ้ย ตาย หรอ ไม่ได้ขยับทั้งคืนเลย เออใช่ รีบแต่งตัวดีกว่า วันนี้จะใส่อะไรดีนะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย ฉันมีเสื้อผ้าอยู่แค่นี้เองเหรอ จะเรียกพวกนี้ว่าเสื้อผ้าได้ไหมเนี่ย พวกนี้น่าจะใส่ได้นะ ฉันโผล่หน้าไปทางที่ใส่ขยะแบบนี้ไม่ได้ โห มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ เสื้อผ้าอีกเหรอ ไม่ไหวนะ นี่พิลึกกว่าเดิมอีกอะ เดี๋ยว นี่ดูเหมือนเสื้อผ้าเลย แล้วก็ดูน่าใส่มากๆด้วย อยากรู้จังว่าจะใส่พอดีหรือเปล่า โห ผ้าเยอะไปหน่อยนะ ไม่มีอะไรที่คุณยายซ่อมไม่ได้ ซ่อมชุดนี้ให้หน่อยนะคะ ว้าว ชุดเดรสยาวไปเหรอ งั้นก็แค่ตัดช่องสอดแขนให้สูงขึ้นเล็กน้อย เสร็จแล้ว เฮ้ย เร็วดีจัง และเข็มขัดก็เข้ากันด้วย เยี่ยม